แน่ ออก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 อยู่ บ่
ถ้าบ่ได้ก็ออกมา น้องนิ้ว ข่อยสิเข้าไปเฮ็ด
นะฮะ ฮะฮะฮะ
บ่แม่นว่าสิอยู่
ไปก่อนเด้อ ไปปาวินเนอร์ก่อนเด้อ
ก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะนะ
โดย ใช้กะเกมแล้วเบิดแล้วบ่บัดนี้
กะเกียมเรียบร้อยแล้ว
ฮู้แล้วบ่สิไปจักโมง ไปรถหยังบัดนี้
ยังเด้อบาดนี้ ถ้าทางอันบ่าวจันกับบ่าวเตียงเพิ่น
ลมกันเนาะ
ลมกันก่อน คุยกันก่อน
นี่ นี่กันนี่ นี่ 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 นี่
อ้าว เสือรุดแล้ว เสือรุดให้ป้าลุงเบิ่งแล้ว เสือรุดให้ป้าลุงเบิ่งแล้ว
ป้าลุงเบิ่งแน่ สวัสดีครับป้าลุงกันดูน่ะ
สวัสดีครับ สบายดีเด้อ
สวัสดีครับป้าลุงจ้ะ
คนออกได้แต่บ่
สวัสดีครับ
โดย
คนออกได้ดู
สบายดี
สบายดีป้าลุงเลย
สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ
ตึงตึงตึง
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง กันเบิดสุผู้สู่คน
เบิ่ง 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 แม่ออกกำลังกายให้เบิ่ง
โดยพบพ้อพบเจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อบุญ สาละวัน กับพ่อน้องวินเนอร์ตอนเช้าๆ ยังบ่ได้อาบน้ำซ้ำ พี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาก็มาหยอกป้าลุงแล้ว มาพูดคุยกับป้าลุงแล้ว มาวินเนอร์บ่ เอาเลิกว่า อ๋อ สบายดีเด้อป้าลุง สบายดีเด้อ
สะอึกเลย
โดย วินเนอร์บ่ ฮะ สะเอะบ่ลูกบ่ นี่นี่สะเอะบ่ ฮะ นี่สะเอะบ่ลูกบ่ บ่ นี่สะเอะแล้ว เอาน้ำมาให้ลูกกินแน่ เอาน้ำมาให้ลูกวินเนอร์กินแน่เด้อ วินเนอร์ไปหาลักไข่ไปแล้วนี่พี่น้องเอ้ย สะเอะสะเอะบ่ เออบ่ เอาเนอร์บ่ เอาน้องวินเนอร์บ่ เธอพี่น้องเอ้ย เฮ้ เนาะ
ใช่ลูก
เจอ
คนยังมาช่วยน่ะ เออ เอ้า ยังมาช่วยน่ะ
เออ นั่งอยู่ในกระข้างหมู่
มาเลย
โดย
ใจ แม่สิปะวินเนอร์ไว้นำแม่ตุ้ยอีกเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
อยู่นำแม่ตุ้ยเด้อเด้อ หายบ่ หายบ่ บ่หายเมือบ่ บ่หายเนาะดุงเนาะ
โดย
บ่หายเนาะ
ที่ช่างแม่เพิ่นครับพี่น้องเอ้ย
โดย สบายดี เด้อเนาะโดย
สบายดีพี่น้องเอ้ย พบเจอกันตอนเช้าๆเนาะ
เลย
กำลังมาหยอกลูกเนาะ ส่วนท่านนี่ก็จักแม่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องอีลูกคั่วอยู่ทางแม่ตุ้ยเพิ่นกะ
โดย
เนาะสั่งกันจูฟืนจูไฟเฮ็ดหยังอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนซะพี่น้องเอ้ย พี่
ต้มหัวปลา
ผู้เพิ่นดังไฟเองบ่เมื่อกี้น่ะ ล่ะสิติดย้อนอยู่บ่ได้ลูก ฮะ บ่ลูกเฮ็ดหยังลูกน่ะ ล้างหม้อ
ล้างหม้อให้
เออล้างหม้อให้แม่ตุ้ย
ต้มปลา
เอ อเสียดหยังลูกกินบัดนี้
ต้มปลา
ต้มปลา เออสบายดีปลาลุงกับลูกหลาไว้
สบายดีป้าลุง
โดย พ่อกับน้องนิวตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูก
เพิ่นพัก
ฮะ
เพิ่นพัก
เพิ่นพัก
โดยเพิ่นพักไปประชุม
เพิ่นพักไปประชุม
มื้อวันจันทร์แล้วก็มื้อ วันพุธ
โดย พี่กำลังจูฟืนจูไฟอยู่พี่น้องเอ้ย น้องนิวเนาะ อยู่ครัวอยู่เรือนครัวด้วยกะ มีน้องก็ใหญ่ขึ้นอีก ปีหนึ่งเนาะ สิเข้า8 ปีแล้วบัดนี้เนาะแม่เนาะ พี่จำเป็นตุ้ยกับพี่น้องอีลูกครัวท่านนี้ก็ได้ โอ้ยกับตู้กับเย็นเพิ่นนี่เนาะ
ตู้จักสิสร้างพักหญ้าออกมาแต่ตู้
โดย อันนี้ว่าปลาจะต้มนะ
เออต้มหัวปลา น่ะให้น้องนิ้วต้มหัวปลา
ปลาไม่ใช่นี่
ปลามาแต่น้องเลย
โดยสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดีเด้อ
โดย โอ้ฟิกใส่แว่นงามแท้
เออแม่น้องเชื่อเอามาให้ เพราะว่าตามัวตายังในเพิ่นเอาแว่นมาให้
บ่คือปากแดงไปลอยแท้มานี่
เออปากแดงนะมันห่าวที่ชบน่ะที่ชบเปื่อยมันดมเลยสิติ๊กใส่
โดย เห็นงามเลยพี่น้องเลยเนาะ <laughs> ป่าลุงเห็นงามแล้วป่านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแม่ตุ้ยคืองามแท้ว่ะ แพงแม่ตุ้ยเด้เพิ่นว่าป่าลุงว่าเนาะ
บ่งามแล้ ว
เสียงหวานจ้อยจ้อยรักแม่ตุ้ยมากเลยเพิ่นว่า
อืม อืม
เห็นเปิดภาพมาจังได๋ก็อีลูกครัวอยู่ในเฮือนครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
เฮ็ดกิน
สู่ลูกสู่เต้ากินเนาะ
สู่ลูกสู่หลานกินสิแล้ว
โดยเอามื้อนี้ก็เพิ่มมาน้องนิวบาทนี้เนาะ
เราอันขี้กระบองใช่แน่ลูกเอ้ย
<laughs> ดังฟืนดังไฟ
กระบองใช่
โดย โอ้ พี่น้องเอ้ยกำลังคิดกับเล็กไฟกับไฟ
อืม
จูฟืนจูไฟที่เฮ็ดกับข้าวสู่แม่ตุ้ยกินบ่ลูกบ่ เอ้ย โดย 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 พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ทางลุงจันทร์เพิ่นสิไปฝั่งไทยเด้มื้อนี้เด้อ พอสิส่งบัตรเชิญเพิ่นก่อนเนาะ ส่งน้องเซอร์ขึ้นรถขึ้นรางก่อนมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย บ่เป็นเด้อ บ่ไปส่งลุงนำกันบ่ ไปส่งน้องเซอร์ เอ้ยเซอร์บ่ หึ
ไปบ่ลูก
ไปบ่ส่งเอ้ยเซอร์
มีแต่หยิกคิ้วอันนี้
บ่
หยิกคิ้วข้างเดียวก็เป็นเลยป้าลุงเอ้ย อันนี้นะ
บ่
บ่ลูกละ
โอ้ย
จุ๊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 
ที่จะไปใช้ใต้ของจู้ผู้
แน่
เอา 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 เอา
เอา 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 อยู่ บ่
ถ้าบ่ได้ก็ออกมา เอานิ้วข่อยสิเข้าไปเฮ็ด
นะฮะ ฮะ ฮะ
บ่แม่นว่าสิอยู่
ไปก่อนเด้อ ไปปาวินเนอร์ก่อนเด้อ อยู่ในมันตุ้ยเด้อ เอาเด้อบ่ โอเคบ่ โอเค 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 อยู่ในมันตุ้ยเด้อ โอเค โอเคเด้อวินเนอร์เด้อ ไปส่งลุงจันทร์ก่อนเด้อ เอาซองไปส่งเพิ่นก่อนเด้อ ไปนำบ่ ฮะ ไปกะยา มันลมมันขี้ฝุ่นหลายเนาะ นอนนำมันตุ้ยถ่าลูกเด้อ โอเค โอเค โอเคบ่ ฮะ ฮะ โอเคบ่
แม่บัดนี้นะ
โดย โอเคบ่ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้ท่านบืนเนาะ เออ ดีปึ้งพี่น้องเอ้ย พี่ ดึง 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 ไป ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย ป้าลุง บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค <laughs> ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย โธ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นมาฮอดในบ้านแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย หน้าเฮือนหน้าซานทางน้องเชอเนาะ หรือว่าลุงจันทร์พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เปิดຮ້ານຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ขึ้นมาก็อยู่หน้าຮ້ານ หน้าเฮือน หน้าซานเพิ่นพี่น้อง มาก็ป๊า เห็นรถไผเด้จอดเบิ่งพี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นรถสาวบุญวรรณา มาส่งซองคือกันบ่จักเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โธ่ พี่น้องเอ้ย โอ้ กำลังถ่ายรูปถ่ายน้อยพอดีแหล้ว สาวบุญกะสิมีหยังก็ยืมเงินใส่ซองแล้วบาดนี้เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ เบิดสุผู้สุคน
กำลังว่าปิดกล้องว่าสิเอาน้ำขวดใหญ่มาทางกล้องมาทางหลังอีก
ไปยังไง เอาน้ำยังไง
ซองนี่ก็ซองแม่น้องเชอว่ากินโลดว่า
เออ
ปิดกล้องก่อนว่าจังสิเอาว่าเอาขวดใหญ่
บ่ เนาะ
กำลังหยิบออกมาทางนั้นหันมามีกล้องอยู่เลย โอ้ย
เนาะ ใช้มาส่งซองกันบ่
ส่งกัน บ่เห็นเนาะของข่อยนะ
เห็นบ่
เห็นได้ มาเบิ่งก็บ่ให้เบิ่งได้
บ่ให้เบิ่งได้
เบิ่งก็บ่ให้เบิ่ง
ไปได้ว่า
เอ้า ข่อยละบ่ได้เอาใส่ออกได้ข่อยน่ะ บ่เป็นหยังบ่
แล้วข่อยบ่ออก แล้วข่อยຢ້ານບໍ່ເຫັນ.
ฮะ
ຢ້ານບໍ່ເຫັນ.
บ่เห็นนะ บ่เห็นอยู่ในหั่น
บ่เห็นดอก
เห็นนะ
เห็นได้สมมุติ
บ่ของว่า
เจ้าว่าข่อยลืมใส่ประจำ มันคือบางๆ เนาะ มันคือบางๆ เบาๆ พี่น้องเอ้ย
นะ เห็นอยู่เด้
เห็นอยู่บ่
เออ ว่าเราจังเชื่องไว้ได้ซะเนาะ
เอ้า เห็นนั่นแหละเนาะ
โอ้ย คือบ่เห็นซะ มันลืมใส่บ่จักนี่พี่น้อง คือว่าให้แม่น้องนิว
บ่เห็นนะ ข่อยเบิ่งของเจ้า ข่อยเมื่อยแต่เบิ่งเลย
ว่าลืมใส่หรือจักพี่น้อง
แม่นนะ บ่บุญสาร
แกะก็แกะ แกะบ่ได้ไปน่ะ
ฮะ
แกะบ่ได้ละ ติดแหละ
ติดเรียบร้อยแล้ว
ติดเรียบร้อยแล้ว
งานลูกชายเจ้าอัน เขาสิบ่ใส่เพิ่นเนาะ เขาใส่ซองเปล่าเลยเนาะ เออ เพิ่นเฮ็ดก็ได้
พี่น้องเอ้ย
แต่ซองไปก็ข่อยเห็นนะ กำกับไว้นะ อย่างก็ 200,000 บาท เออ 200,000 กีบขึ้นไปอะ จักซองไป
โอ้
โอ้
เขียนวงเล็บไว้เด้ วงเล็บไว้แล้วได้ เอ้า เออ แบบหมายท้วง
สมมุติว่าผู้มีเงินฮอด 200,000 บ่ได้ไปงาน
บ่ได้ไปงานเลย
เฮ้ย
บ่กล้าฮอดสิไป
เห็นบ่ พี่น้องเฮาบ่แม่นเนาะ
แม่นลุงบุญบ่
บ่แม่น ลุงไปตลาดอยู่
อันนี้คือมาส่งซองบ่นี่
มาส่งซองคือกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ส่งก่อนเลย
ซองก็เวนได้
ถามแม่น้องนิวว่าอยากไปเด้ว่าเนาะ ก็เลยว่าคิดเห็นน้องวินเนอร์ก็เลยว่า
ชวนก็
เลยบ่ไปซะนะ
ชวนสะบุญไปฮ้อนแอวอยู่
เนาะ
ผู้ว่าสบายว่าให้น้ำพริกกันอยู่กับพ่อ
เนาะ
แต่สะบุญน่ะไป ว่าเนาะ เฮ็ดขี้บาปขี้บ่แล้วเนาะ ก่อนเนาะ
ขี้บาปพ่อลูกแล้วเนาะ
มันเล่าไปม่วนบัด
เลย
ไปม่วนก็แบบว่ายังมีใจแบบยังคิดแบบ
ไปม่วนก็สิบ่ม่วนคักปานใดแล้วเนาะ
ยังบ่เต็มร้อยปานใดนะ
เต็มร้อยหรอกม่วน
ยังคิดเห็นหน้าผัวกับหน้าลูกอยู่จ้ะ เมามาโลด คิดฮอดผัวแฮงเลยเนาะ ไกล
ต่างห้องท้องแต่
ต่างไปใกล้ๆ แถวนี้
เจ้ายังบ่เคยไปเทื่อบ่ทางไหน ศรีสะเกษ
เคยได้ยินแต่ชื่อแต่บ่เคยไป
บ่ ทางแม่น้องเชอเคยบ่
พุ้นบ่ ศรีสะเกษมันติดแถวสระแก้วพุ้นบ่
ไปว่าเด้อ ขอ เพราะว่าเพิ่นไปทางอันนั้น
ว่าติดกับอุบล
อุบล
อุบล
แม่น ถ้าว่า
ที่ทางอุบลมันก็ลงไปพุ้นแหล้วเนาะ
ปากเซเนาะ
แม่น
ช่องเม็กเนาะ
แม่น ลงไปทางช่องเม็ก
ว่าไปทางช่องเม็กแต่มันใกล้ว่ะ เฮาบ่ไกลแล้วบัดนี้เพื่อเฮาไปทางช่องเม็ก
เฮาบัดไกล
ลงแต่สะหวันหาปากเซก็เกือบ 200 หลักแล้วเนาะ 200 กิโล
200 ได้เลย
บัดนี้เฮาด้านเฮานี่ใกล้บัดนี้ด้านมุกนี่มันใกล้กว่า
โดย
มันมอเฮาพี่
แต่ว่าข้ามอันช่องเม็กน่ะแม่นใกล้
ใกล้แล้วอะ
ใกล้ ใกล้
เฮาบัด
ไกล เฮาต้องเพิ่มลงไปฮอดพุ้นอีก
เพื่อเฮาลงไปทางช่องเม็กมันไกลนะ
แม่น
เฮาก็แล่นรถก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะนะ
โดย ใช้กะเกมแล้วเบิดแล้วบ่บัดนี้
กะเกียมเรียบร้อยแล้ว
ฮู้แล้วว่าสิไปจักโมง ไปรถหยังบัดนี้
ยังเด้อบาดนี้ ถ้าทางอันบ่าวจันกับบ่าวเตียงเพิ่น
ลมกันเนาะ
ลมกันก่อน คุยกันก่อน
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ทั้งบ่าวเตียงทองก็
เจอ
กำลังนัดกันไปกินข้าวแหล้วเนาะ ทั้งแม่แคทเพิ่นว่านัดกินข้าว เพิ่นก็จอดรถตัดผม
เนาะ
จอดรถตัดผมแล้วกำลังเสริมหล่อออกมา หวีผมเป้ยพี่น้องเอ้ย
กำลัง
ออกมาเพิ่นว่า
รูปไล่ไล่อยู่เนาะ
รถบุ้มว่าซั่น โอ้ย เราก็เนาะ
แฮงบ่
แฮงเติบ แฮงแฮงได
เห็นซะเห็นในอันนั้นเพิ่นนั่น
เฮานะ เฮาเบิ่งคลิปเฮายังตกใจ เอ้าเว้ย ว่าสิเดินทางไกล คือว่าได้
ຄືນນີ້ເພິ່ນຕື່ນຂຶ້ນມາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ອັນນີ້ກໍກຳລັງຊິເຂົ້າໄປນອນວ່າ ເອົ້າ ລົດບໍ່ຕຽງຖືກຊົນອີກແລ້ວ ເພິ່ນກໍຕົກໃຈບໍ່ແຮງ ຄິດວ່າ
ຊົນ ຄິດວ່າ
ຄິດວ່າຖືກຊົນ ຄິດວ່າໄປຊົນກັນ
ຊົນກັນ ຄິດວ່າເຄີຍຜ່ານມາແບບວ່ານັ້ນ
ຄິດວ່າ ຄືວ່າ
2 ໂມງເພິ່ນບອກນະ. ເຮີ້ຍ ເພິ່ນວ່າ ໄອ້ອັນບໍ່ຕຽງຫັ້ນ ລົດຖືກຊົນອີກເດ້ ແບບວ່າ
ເພິ່ນກໍຕົກໃຈ
ແບບວ່າ ແບບໄອ້ແບບວ່າຕອນເຮົາແບບກຳລັງແບບຕື່ນແບບວ່າມາແບບສະດຸ້ມສະດ້ວນນະ
ລຸກເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນນະ
ຢາກແຈ້ ໂອ້ຍ ຢາກແຈ້
ພາກັນຕົກໃຈເບິດເລີຍເນາະ ໃຜກະ
ຕົກໃຈເພິ່ນກໍ
ແຕ່ພໍເບິ່ງຄລິບແລ້ວ ໂອ້ຍ
ແມ່ນ ວ່າບໍ່ແມ່ນວ່າລົດເພິ່ນຈອດໄວ້ແລ້ວເຂົາມາຊົນ ວ່າ
ດີແຕ່ວ່າເກີດເຫດຢູ່ໃນເມືອງເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນມີກ້ອງກັບປະກັນ ປະກອບປະກັນໄພກໍຢູ່ໃກ້ຫັ້ນນະເນາະ ແຕ່ວ່າຢູ່ບ້ານນອກນີ້ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຢ້ານຍັງບໍ່ແລ້ວປານນີ້
ແມ່ນ
ເພື່ອທີ່ເຮົາຊິໂທຫາປະກັນ ເພື່ອຊິໂອ້ລົມກັນກໍບໍ່ແມ່ນງ່າຍເດ້ ຂະໜາດມື້ຄືນກໍຈົນເດິກ ເພື່ອຊິແລ້ວກະ ເພິ່ນວ່າຄືວ່າຕື່ນເຊົ້າມາເອົາລົດໄປເຮັດສີຢູ່
ບໍ່ຕຽງບໍ່ໄດ້ເຫັນນະເນາະ
ບໍ່ເຫັນ ຈົນໄອ້ ຄືເຫັນບ່າວຕຽງເວົ້າວ່າ ຈົນໄປເອີ້ນເຈົ້າຂອງລົດນະ ໄປເອີ້ນ
ເປີດລາວ
ເອີ້ນບ່າວຕຽງນະ.
ໂອ້ ຄຳ
ບ່າວຕຽງລາວຢູ່ໃສ?
ຢູ່ຮ້ານຕັດຜົມ
ຢູ່ຮ້ານຕັດຜົມ ເພິ່ນກໍໄປຕັດຜົມເດ້.
ກໍຍັງວ່າໂຊກດີໄດ້ເຈົ້າຂອງລົດ ແຕ່ກໍຍັງແບບວ່າ ຜູ້ຄົນນີ້ ຊິມີກ້ອງກໍໄປເນາະ.
ໄປເລີຍ.
ແມ່ນ
ແມ່ນ ຕື່ນເຕັ້ນ ແບບວ່າຕົກໃຈ.
ເພິ່ນກໍເປັນຜູ້ຍິງເນາະ ຜູ້ຍິງ
ຜູ້ຍິງບໍ່?
ແມ່ນ ຄົນໄທ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງຄົນໄທເຮົານີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍເລີຍໄປບອກທາງບ່າວຕຽງເພິ່ນ.
ເພິ່ນກໍຍັງດີ ເພິ່ນໄດ້ໄປຮ້ອງເຈົ້າຂອງລົດ.
ແຕ່ໜຶ່ງເພິ່ນກໍມີນ້ຳໃຈດີເນາະ ໂດຍ ແບບວ່າເພິ່ນຊົນແລ້ວເພິ່ນຮັບຜິດຊອບເນາະ. ແມ່ນ ຜູ້ຄົນນີ້ບໍ່ແມ່ນວ່າເວົ້າກໍມີຜູ້ດີຜູ້ຊົ່ວ ຜູ້ແບບວ່າເພິ່ນຢ້ານແຫຼະ ຕື່ນເຕັ້ນແຫຼະໄປເລີຍກໍມີ.
ບາງທີຕົກໃຈນະເນາະ.
ແມ່ນ
ໂຈນຊົນປຶບ ໄປເລີຍ ຢຽບເລີຍກໍມີ.
ແມ່ນ ກໍເລີຍໂທຫາປະກັນກັນ ແລ້ວມາລົມກັນບັດນີ້ ກໍເລີຍເຄຍກັນ.
ຖ້າຟັງເພິ່ນເຄຍກັນເລື່ອງນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ
ວ່າຊິໄປຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ໄປ ໂດຍ ຖ້າວ່າແລ້ວມື້ນີ້ກໍເດີນທາງມື້ນີ້ກໍໄດ້ນະ ຖ້າວ່າຟັງເບິ່ງມື້ນີ້ເບິດມື້ກໍເດີນທາງມື້ອື່ນ.
ໂດຍ ຈໍ້ແນ່ມື້ອື່ນກັນເນາະ.
ຈໍ້ແນ່ມື້ອື່ນກະ
ແຕ່ໄດ້ໄປມື້ອື່ນນີ້ຈໍ້
ເຄຍກັນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປ ຂ້ອຍຊິໄດ້ເດີນທາງໄປກ່ອນເດີ ພໍດີ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ກັບພີ່ນ້ອງໄວ້.
ອໍ
ໄປເຮືອນກ່ອນ.
ໂດຍ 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 ຊະເນາະ ໄປຊະເນາະ ໂດຍ ເດີນທາງໄປ ຜູ້ວ່າລົງທາງ ຄືເປັນໄດ ຂໍຖາມອີກໜ້ອຍໜຶ່ງແດ່ ໃນທາງສາວເຕົ້າເພິ່ນນະເປັນຈັ່ງໃດເດ ຄືວ່າມີການຮັກສາທາງ
ການເຄື່ອນໄຫວແບບວ່າດີຂຶ້ນບໍ່ ກະຖາມວ່າດີ ແຕ່ວ່າຈັກຊິເວົ້າແນວໃດ ບາງຄັ້ງກະຄືເວົ້າຄືຮູ້ເລື່ອງ.
ໂດຍ
ບາງຄັ້ງກໍແບບວ່າເວົ້າໄປ ເວົ້າໄປເລື້ອຍໆແຫຼະ ໄປເລີຍ.
ປິ່ນປົວຈາກເມືອງນອກກໍມີອີ່ຫຼີບໍ່? ອີ່ຫຼີບໍ່?
ປິ່ນປົວມາຈາກເມືອງນອກຫັ້ນກະ ເຮົາ ພໍ່ເພິ່ນຫັ້ນວ່າ ເພິ່ນຮັບປາກວ່າເພິ່ນຊິປິ່ນປົວໃຫ້ ເພິ່ນກະໃຫ້ຄຳແນະນຳວ່າ ຕ້ອງເຮັດຕາມເພິ່ນ ຕາມເປັນຂັ້ນຕອນທີ່ເພິ່ນແນະນຳເຮົາແຫຼະ.
ວ່າເພິ່ນເວົ້າງ່າຍໆວ່າ ຖ້າຢາກປົວນີ້ຄືຕາມຄຳແນະນຳເພິ່ນນະ.
ແມ່ນ ໜຶ່ງ ໂດຍ ຄືພໍ່ເພິ່ນແນະນຳວ່າໃຫ້ເອົາໝູ ຊື້ໝູມານີ້ບໍ່ໃຫ້ຂ້າ
ໂດຍ.
ໄກ່ໂຕໜຶ່ງ ໄກ່ຜູ້ບໍ່ໃຫ້ເອົາໄກ່ແມ່ ແລ້ວກໍໃຫ້
ພໍກັນໄດ້.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍແຕ່ງຂັນຫ້າຂັນແປດ. ເພິ່ນວ່າຖ້າບໍ່ເຊື່ອກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ລົບຫຼູ່ ເພິ່ນວ່າລອງເບິ່ງ. ໂດຍ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ອັນວ່າເກີນຄວາມສາມາດເຮົາຫັ້ນນະ.
ມັນກໍເຮັດໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາກໍເຮັດໄດ້ ເຮົາກໍໄດ້ວ່າ ທີ່ຜ່ານມາເຮົາກໍເຮັດຫຼາຍໄດ໋ ທຸກເດືອນເຮົາໄປເອົາຢາເພິ່ນ ເດືອນລະ 450,000 ບັດນີ້ເຮົາໄປເອົາໝູໂຕລະ 1,000 ບາດ ແລ້ວເຮົາກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ຂໍແຕ່ວ່າໃຫ້ເພິ່ນເຊົາຫັ້ນນະ ເຮົາກໍໄດ້ວ່າໄປເອົາໝູມາ ແລ້ວກໍເອົາໝູມາ ແລ້ວກໍເຮັດພິທີເປັນຫຍັງ ປ່ອຍໄປເລີຍໝູ
ໝູເປັນໆນີ້ຫວາ?
ແມ່ນ ໝູກັບໄກ່ປ່ອຍໄປເລີຍ ແຕ່ວ່າແບບວ່າ ກະອັນນີ້ກໍ FC ເພິ່ນຖາມມາຢູ່ວ່າໝູໄກ່ນີ້
ແມ່ນ
ຊິຫາກິນຈັ່ງໃດສາວບຸນ ກໍມີຢູ່ນາພີ່ນ້ອງໃກ້ໆ
ແລ້ວກໍມັນກໍໃກ້ບ້ານ.
ແມ່ນ ໃກ້ບ້ານ ນາພີ່ນ້ອງຢູ່ ຄືນາສາວແມັກອະເນາະ ໂດຍໆ ກະຕິດກັນກັບນາອາ ເພິ່ນກະຊິເບິ່ງຢູ່ ກໍວ່າໝູເພິ່ນແລ່ນໄປຫັ້ນ ໂດຍ ມັນກໍບໍ່ເປັນຫ່ວງເພິ່ນກໍຢ່າຫັ້ນນະ.
ໂອ້ຍ FC ກໍເປັນຫ່ວງວ່າເພິ່ນໄປຫາກິນ.
ແມ່ນ ໝູໄກ່ປ່ອຍໄປແລ້ວ ຊິໃຫ້ໝູໄກ່ກິນຫຍັງ ສາວບຸນເພິ່ນວ່າ.
ເພິ່ນກໍເວົ້າປົກກະຕິເນາະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນກໍເປັນຫ່ວງກັບປົກກະຕິເພິ່ນ.
ຈື່ຈຳໄດ້ເບິດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ວ່າທາງສາວບຸນກໍຍັງບໍ່ມີເວລາທີ່ຊິບອກທາງ FC ວ່າໝູໄກ່ນີ້ຊິກິນຢູ່ໃສ ກະມັນມີນາພີ່ນ້ອງຢູ່ໃກ້ໆ ແລ້ວກໍມີນ້ຳ ມີໜອງ.
ເພິ່ນປະຈຳຢູ່ຫັ້ນ.
ແມ່ນ ເພິ່ນນອນນາຢູ່ປະຈຳ. ໄກ່ກະເພິ່ນ ຖ້າວ່າເພິ່ນຫິວເພິ່ນກໍຕ້ອງລົງກິນນ້ຳ ໝູກໍຢູ່ຫັ້ນເນາະ ໃກ້ໆຫັ້ນເລີຍ. ກະແຕ່ວ່າຊິເຊົາຊ້າຫຼືໄວ ເຮົາກະຕາມເບິ່ງນຳກັນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍ
ກໍວ່າຊິໃຫ້ແບບປຶບເຊົາປຶບປັບເລີຍກໍບໍ່ແມ່ນ.
ແບບດຽວກໍເຮົາເປັນໄຂ້ຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາເປັນໄຂ້ ເຮົາກິນຢາ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຊົາເລີຍ ຕ້ອງ
ແມ່ນ
ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາ.
ໂດຍ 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 ເຮົາຈັ່ງເບິ່ງຕິດຕາມນຳກັນອາການຂອງສາວເຕົ້າເພິ່ນເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໄປຊະ ສາວບຸນມານາເນາະ.
ໂດຍ.
ເດີນທາງອອກນອກຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້?
ອອກຢູ່.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ກະຊິອອກແລ່ນໄປແລ່ນມາແຫຼະ ເພາະວ່າທັງພີ້ທັງພີ້ແດ່
ເນາະ ຫຼາຍທາງເນາະ.
ຫຼາຍທາງກັບຜູ້ນີ້ແດ່.
ໂດຍ.
ຝາກໄວ້ນີ້ບໍ່ນີ້ ຜູ້ນີ້ນີ້.
ກໍມີທັງ FC ເພິ່ນ ຂ້ອຍສົ່ງຫາເຈົ້າ ລືມແອັດຫາເພິ່ນນີ້ເດີ.
ໂອ້
ເພິ່ນວ່າຕິດຕໍ່ຫາເຈົ້າ ເພິ່ນວ່າພິມເຂົ້າໄປສາວບຸນບັນນາຄືບໍ່ເຫັນຫັ້ນນະ. ພັດເຫັນແຕ່ຂອງຂ້ອຍ ກໍເລີຍວ່າຢາກໃຫ້ຂ້ອຍນີ້ຫາຂ້ອຍນີ້ ໂດຍ ສົ່ງໃຫ້ເຈົ້າ ແລ້ວແອັດໄປຫາເພິ່ນແດ່.
ທີ່ເພິ່ນເຈົ້າສົ່ງບອກມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່?
ແມ່ນໆ ເພິ່ນວ່າຢາກ ໂດຍ ໂອ້ລົມນຳເຈົ້າວ່າຊັ້ນເນາະ ມີວຽກວ່າຊັ້ນເນາະ.
ຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍ?
ຜູ້ຊາຍ.
ອໍ
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍເລີຍວ່າຢາກໃຫ້ບ່າວບຸນນີ້ຝາກຄວາມຫາທາງສາວບຸນບັນນາແດ່ເດີ ວ່າຊັ້ນເນາະ.
ດຽວຊິທັກຫາເພິ່ນເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂດຍ ໄປຊະເນາະ.
ເດີນທາງກ່ອນນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ
ລາກ້ອງສອງອະໄດ້ນີ້.
ໂດຍ ລາກ້ອງສອງແລ້ວບໍ່? <laughs> ໄປຊະພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຝາກທາງແມ່ນ້ອງເຊີນີ້ເດີເນາະ.
ຂອບຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນເປັນຜົວດຽວເມຍດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ຜົວແກ້ວເມຍທິບເນາະ ບ້ານເຮົາ.
ຜົວແກ້ວເມຍທິບເນາະ.
ຜົວດຽວເມຍດຽວ.
ຜົວເປັນຫຍັງກໍ ຜົວຍິບເມຍແຊວ.
ຜົວຍິບເມຍແຊວ.
ບັດຜົວແຊວໄດ້ຊະ.
ຜົວແຊວ
ເມຍຈະຕາມ.
ຫົວແຊວນີ້ເມຍຢ່າຕາມ.
ຄົນດຽວພາດຫົວ.
ໂດຍ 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 ໂດຍເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍເດີນທາງປອດໄພເດີເນາະ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ລຸ້ນກັນວ່າຊິເດີນທາງຈັກໂມງ ຫຼືວ່າຊິມື້ນີ້ຫຼືມື້ອື່ນເນາະ.
ຖ້າເພິ່ນໂອ້ລົມກັນອີກວ່າໜຶ່ງເນາະ ຖ້າທາງບໍ່ຈັນບໍ່ຕຽງເພິ່ນຄຸຍກັນວ່າຊິແລ້ວວຽກແລ້ວງານ ຫຼືວ່າຖ້າວ່າບໍ່ແລ້ວຈັ່ງໃດ ທາງບໍ່ຕຽງເພິ່ນກໍຕັດສິນໃຈອີກບາດໜຶ່ງວ່າຊິໄປນຳ ຫຼືວ່າຊິໄດ້ໄປ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ໄປນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ຖ້າເບິ່ງທາງບໍ່ຕຽງເພິ່ນອອກມາ
ລຸ້ນຊົມ
ເວົ້າໃຫ້ຟັງເນາະ.
ໂດຍ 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 ໄປຊະເນາະ ສົ່ງຊອງມື້ນີ້ກ່ອນ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ໄປກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ. <laughs> ໄປ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະສົ່ງຊອງທາງແມ່ນ້ອງເຊີຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ມາລຸ້ນກັນວ່າຊິໄດ້ໄປຫຼືບໍ່ໄດ້ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງບ່າວຕຽງທອງເຮົາກຳລັງເຮັດລົດເຮັດລາງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທັກທາຍຄົນແບກນ້ຳນະ
ຍັງເດ້ບາດນີ້ ຜູ້ເນາະ ແບກນ້ຳກິນເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ກິນເດີ ຊື້ນ້ຳ
ຊື້ນ້ຳຊື້ໃນໄປກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ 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 ກະລຸ້ນຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິໄດ້ໄປຫຼືບໍ່ໄດ້ໄປ ທາງແມ່ນ້ອງເຊີ ລຸງຈັນ ບ່າວຕຽງທອງເນາະ. ໂດຍ ແຕ່ມື້ນີ້ກໍວຸ່ນມາສົ່ງຊອງກ່ອນເນາະ. ບາງເທື່ອເພິ່ນໄປປຸບປັບ ພໍໄດ້ທັນ ທ່ວງທັນແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບ່າວບຸນກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ແລະ ຕິດຕາມຊ່ອງຂອງບ່າວບຸນ ສາລະວັນຕະຫຼອດມາເດີ ແລະ ເປັນກຳລັງໃຈໃນຄອບຄົວຂອງບ່າວບຸນ ສາລະວັນຕະຫຼອດມາ. ຕອນນີ້ກະຊ່ອງຂອງແມ່ນ້ອງນິວກະຜ່ານເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ຄົນຕິດຕາມໄດ້ 1000 ກວ່າຄົນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະຊົ່ວໂມງກະຄົບແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກະຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ເນາະ ໃຫ້ທາງແມ່ນ້ອງນິວເພິ່ນໄດ້ຜ່ານ YouTube ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ກໍເຫຼືອຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປເນາະ ຖ້າລໍພິນ ລໍເພິ່ນສົ່ງພິນສົ່ງຫຍັງມາພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຍັງບໍ່ງ່າຍເນາະ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງຜ່ານເປັນກົດຂອງ YouTube ນະ ຜ່ານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫຼືອແຕ່ທາງຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປພຸ້ນແຫຼະ ໄປຫາທາງອາຈານລາວເຮົາພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍນັດກັບອາຈານລາວຢູ່ ໃຫ້ເພິ່ນເຮັດເປີດເນາະ ສ້າງລາຍໄດ້ ຫຼືວ່າຂັ້ນຕອນແລກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມັນກໍມີຫຼາຍຂັ້ນຕອນອີກ ກວ່າຊິເປັນຜ່ານໄດ້ເງິນເດືອນກໍບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ບຸນກໍ 3 ເດືອນເຕັມໆ ເພື່ອວ່າບຸນໄດ້ເປັນ YouTube ໄດ້ເງິນເດືອນກັນເນາະ. ໂດຍ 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 ເອົາ ຈັ່ງໃດຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ທີ່ໃຫ້ການຕິດຕາມຕະຫຼອດມາ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄອບຄົວບຸນສາລະວັນຕະຫຼອດມາເດີ. ເອົາ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ໄປກ່ອນ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງ.